ก็จะมาลองชิมร้านอาหาร ร้านบ้านนอกกันนะครับตุดที่ลำลูกกาคลองห้านะครับ ก็น่ากินมากเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่คั่วเกลือนะครับ เป็นตำหมี่กรอบ เป็นยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ แล้วก็เป็นกุ้งทอดนะ เรามาลองยำวุ้นเส้นโบราณดูก่อน เพราะว่าไม่เคยกินเลยครับ เป็นร้านอาหารเพิ่งเปิดใหม่นะครับ โอ้ อืม อืม อันนี้ความแบบหนึบหนึบหนึบนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวกลมกล่อมอร่อย ตัวกรุบกรุบอร่อยมากเลยครับ อืม กรุบกรอบครับคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆส้มตำทอด กรอบเบาๆครับ เป็นแบบกุ้งกรอบๆเบาๆนะใครชอบแบบว่าแนวกุ้งเทมปุระเนี่ยก็ใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราพอเรากินเสร็จเนี่ยเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ กุ้งเพิ่งมานะครับ เราจะมาชิมทอดมันกุ้งกันนะว่าของเขาเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนนะครับ นี่เป็นเมนูที่เรา สั่งประจำนะครับ ไปร้านไหนก็สั่งทอดมันกุ้งโอ้โหกรอบๆนี่นะครับ อืม กรอบอร่อยครับ เราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่ก็บรรยากาศเขาธรรมชาติมากเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะ เรากินเสร็จแล้วเนี่ยประทับใจมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านบ้านนอกคิดถึงบ้านคิดถึงเรานะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลย ถ้าเกิดบรรยากาศกลางคืนเนี่ย ถ้าเกิดมาก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย